สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมจะมากินหมูย่างเมืองตรังนะครับ ผม อ้วนชวนชิมนะครับ วันนี้ ผมจะมากินหมูย่างเมืองตรังกันนะครับ ทุกคน อะไรนะ
ครับผมวันนี้เก้าอ้วนชวนชิมนะครับ จะมา ให้ท่านผู้ชมได้ชมในการกินหมูย่างเมืองตรังนะครับ ซึ่งหมูย่างเมืองตรังเป็น หมูย่างขึ้นชื่อที่จังหวัดตรังนะครับ ที่เดียว ในประเทศไทยนะครับ เชิญรับชมครับ
ครับ อืม อืม แซ่บนะครับ ครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง นี่ครับดูหมูนะครับ
ดูท่าทางอร่อยมากนะครับ
ครับ เรียบมาครับ นี่ครับผู้ชม ดูหมูนี่ครับ อะไรครับ ถ้าผู้ชมอยากกินนะครับ ก็ตามไปหาซื้อตลาดตะลุงตลาดนะครับ
ตอนนี้ อ้วนชวนชิมหมูย่างเมืองตรังนะครับ กินเงียบเลยนะครับ หมูย่างป่ายางเมืองตรังบ้านเรานะครับ แห่งอำเภอนาโยงนะครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ เนี่ย
อ้วนบอกว่าอร่อยมากกินเงียบเลยครับอร่อยมากไหมครับ
อร่อยมากครับ
อันนี้หมูย่างซื้อมาจากที่ไหนครับ
ซื้อมาจาก
ที่ป่ายางไหมครับหมูย่างที่ไหนครับ
ป่ายางครับ
อ๋อเป็นหมูย่างขึ้นชื่อของเมืองตรังเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับผม วันนี้ก็ เป็นโอกาสดีมากๆนะครับที่ เก้าอ้วนชวนชิมนะครับได้พา พี่น้องมา ชิมหมูย่างเมืองตรังกันนะครับนะตอนนี้ถือว่าเป็นอาหารขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของเมืองตรังของเรานะครับซึ่ง หลายท่านอาจจะเคยผ่านมาเมืองตรังเคยได้แวะได้ชิมนะครับ อันนี้ซื้อที่ป่ายางเนี่ยอร่อยมากจริงๆไหมครับของเจ้าไหนพอจะรู้ไหมครับอ้วน
ลูกครับ
อ๋อ อ้วนเคี้ยวเต็มปากนะครับตอบไม่ได้ตอนนี้รู้สึกว่ารสชาติจะอร่อยมากนะครับเคี้ยวอย่างดีนะครับหันมองกล้องบ้างครับ สุดยอดไหม
สุดยอดครับ โอ้ครับกรอบมากเลยครับ
หนังกรอบไหม
กรอบครับ
หนังกรอบอร่อยไหม
อร่อยครับ
หนังกรอบอร่อยมากนะครับอ้วนบอก
ฮะ อร่อยมากครับพี่น้อง ลองไว้ไปซื้อดูนะครับพี่น้อง ใกล้ๆโรงเรียนที่เมื่อก่อนผมไปเรียนนะครับ
อ๋อ
ใกล้ๆ
ที่โรงเรียนเด็กเล็กอนุบาลนะครับที่ป่ายางใช่ไหม
ครับที่เมื่อก่อนผมไปเรียนครับแต่วันนี้ผมเพิ่งจบไปตอนนั้นแล้วครับผมอยู่
อืม
โรงเรียนอื่นแล้วครับผมอยู่โรงเรียนธรรมดา ใกล้ๆไปวัดนาปด
ตาทาง เก้าอ้วนกินแล้วอร่อยมากนะครับหมูย่างป่ายางเมืองตรังนะครับ นี่สตอนะครับถือว่าเป็น ไอ้ผักของแดนใต้ที่ขึ้นชื่อมากๆนะครับ แล้วก็นี่ เป็นขนมจีบอาหารเช้าไข่ดาวนะครับของ ชาวตรังนะครับ
ครับ
ผลไม้ก็เรามีกล้วยนะครับเพราะฉะนั้น นะครับวันนี้อ้วนมีอะไรจะกล่าวกับท่านผู้ชมไหมครับเรื่องของความอร่อย
นี่ครับ นี่ครับ
อร่อยยังไงบ้างครับ
อร่อยแบบ
หยุดไม่ได้เลย
หยุดไม่ได้ครับ
หลังจากนี้นะครับใครชมคลิปวิดีโอนี้แล้วจะมาซื้ออาหารเมืองตรังนะครับโดยเฉพาะหมูย่างซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองตรังนะครับก็นะครับมีตลอดนะครับช่วงทุกช่วงทุกฤดูกาลนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ้วนก็จะกินต่อนะครับก็ เราขอจบคลิปการกินหมูย่างไว้แค่นี้ก่อนเอาอ้วนกล่าวกับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
แล้วเจอกันใหม่นะคร
คัรับ
บ เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ